สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมขับรถอยู่บนถนนพระรามที่ 2 ฝั่งขาออก คลิปนี้จะพาชมงานก่อสร้างโครงการทางพิเศษ สายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันตก ช่วงต่างระดับดาวคะนองนะครับ ไปจนถึงด่านแสมดำบางขุนเทียน ซึ่งก็จะผ่านงานก่อสร้างในสัญญาที่ 2 และในสัญญาที่ 1ก็มีด่านขึ้นลงทั้งหมดจำนวน 5 จุด ผมจะเริ่มจากในสัญญาที่ 2 นะครับ จนไปถึงสัญญาที่ 1 เริ่มจากตรงนี้นะครับ บริเวณแถวด่านใกล้ถนนพุทธบูชา ก็เป็นงานก่อสร้างทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร ซ้อนทับไปตามแนวเกาะกลางถนนพระรามที่ 2 มีจุดเริ่มต้นจากต่างระดับดาวคะนอง หน้าโรงพยาบาลบางปะกอก9 ไปถึงโรงพยาบาลนครธนระยะทาง 5.3 กิโลเมตร ก็จะมีกิจการร่วมค้า ซีทีบี บริษัท China Harbor Engineering Company Limited บริษัท ทิพากร จำกัด และบริษัทบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างจำกัด เป็นผู้รับจ้าง วงเงินก่อสร้าง 6,440 ล้านบาท ในสัญญาที่ 2 ก็จะมีด่านเก็บค่าผ่านทางจำนวน 3 จุด 1. ด่านพุทธบูชา 2. ด่านใกล้วัดยายล่ม 3. ด่านใกล้ซอยวัดเรา ความก้าวหน้าในสัญญาที่ 2 ณ วันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ผลงานทำไปได้ 87.23% แผนงาน 86.88% เร็วกว่าแผน บวก 0.35% ตอนนี้ผมมายืนอยู่ในด้านฝั่งขาเข้านะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นทางขึ้นนะ ด้านขวาก็จะเป็นทางลง ตรงนี้ก็เป็นด่านใกล้ถนนพุทธบูชา บริเวณเกาะกลางนะครับเขาจะทำเป็นเหมือนกับบ่อพักน้ำนะ เวลามีน้ำฝนนะครับ ที่ไหลลงมาจากบนทางด่วนนะ ก็จะมีท่อนะครับ รับน้ำฝน แล้วก็มาพักอยู่ตรงช่วงเกาะกลางของถนน ผมจะถ่ายคลิปด้านฝั่งขาออกเป็นหลักนะครับ งานก่อสร้างพวกทางยกระดับนะครับเท่าที่ดูก็เสร็จหมดแล้วนะ ก็จะเหลือในส่วนที่เป็นจุดกลับรถนะครับ ทางขึ้นลงของด่านนะ ที่ยังมีการก่อสร้างอยู่ เดี๋ยวเราเดินทางไปข้างหน้ากันต่อนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นด่านขึ้นลงบริเวณแถวใกล้ซอยวัดยายล่ม โครงการทางพิเศษสายพระราม 3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันตกวงเงินก่อสร้างรวม 30,000 กับอีก437 ล้านบาท ได้แบ่งงานก่อสร้างทั้งหมดนะครับออกเป็น 5 สัญญา โดยมีจุดเริ่มต้นจากต่างระดับบางขุนเทียนสร้างเป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจรซ้อนทับบนเกาะกลางถนนพระรามที่ 2 มาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือระยะทาง 11.6 กิโลเมตรจนถึงต่างระดับดาวคะนองหลังจากนั้นก็เลี้ยวขวาขึ้นซ้อนทับทางด่วนเฉลิมนครไปประมาณ 5.1 กิโลเมตรจนถึงถนนราชบูรณะสร้างเป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาขนาด 8 ช่องจราจรไปสิ้นสุดโครงการที่ต่างระดับบางโคร่ระยะทางรวม 18.7 กิโลเมตร ผมมายืนอยู่ถนนพระรามที่ 2 ฝั่งขาออกนะครับด้านขวาก็จะเป็นซอยวัดยายล่มตรงนี้จะเป็นด่านบริเวณซอยวัดยายล่มนะครับ ด้านฝั่งขาออกที่ผมยืนอยู่ก็จะมีทางขึ้นไปที่ทางด่วนนะ ส่วนฝั่งกลับกันนะครับ ในด้านฝั่งขาเข้าก็จะเป็นทางลง ตามด่านต่างๆนะครับเขาก็จะมีจุดกลับรถด้วยนะ เป็นด่านด้วยแล้วก็มีจุดกลับรถด้วย รถสาธารณะทั่วไปนะครับที่ใช้ถนนพระรามที่ 2ก็มาใช้กลับรถได้ เดินทางกันต่อนะครับในสัญญาที่ 2ก็ยังมีอีกหนึ่งด่านนะ ก็จะมีด่านวัดเรานะครับอีกหนึ่งด่าน ซึ่งมีทางขึ้นลงอยู่แถว บิ๊กซีกับเซ็นทรัลพระราม 2การจราจรคล่องตัวนะครับ เพราะว่าผมมาช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 14 นาฬิกา ก็ถือว่าการจราจรนะครับใช้ได้นะถนนค่อนข้างโล่ง สำหรับถนนพระรามที่ 2นะครับ ก็มีข่าวอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะ เดี๋ยวไอ้นู่นล่วงเดี๋ยวไอ้นี่หล่นนะครับ ทำให้คนที่ใช้รถใช้ถนนนะบางท่านเนี่ยเรียกว่า ไม่อยู่ใต้ทางด่วนเลยนะครับคือทางยกระดับแบบนี้นะ ไม่วิ่งเข้ามาเลยนะครับไปใช้ เลนนอกกันหมดนะ ทำให้ด้านคู่ขนานเนี่ยจะติดขัดนะส่วนในตรงแถว ทางด่วนเนี่ย ที่มีทางยกระดับอยู่ด้านบนเนี่ยไม่ค่อยมีรถวิ่งนะเพราะว่ากลัวกันนะครับวันดีคืนดีไอ้นู่นก็หล่นไอ้นี่ก็หล่น เป็นเหมือนถนนที่มีอาถรรพ์นะ มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากนะครับจุดนี้ ตอนนี้ผมมาถึงด่านใกล้ซอยวัดเรา สำหรับด่านตรงนี้นะครับ ก็จะมีทางขึ้นทางลง อยู่บริเวณใกล้ๆกับบิ๊กซีนะครับ ตรงแถวบิ๊กซีเนี่ยก็จะเป็นทางลง ส่วนด้าน ขาเข้านะครับที่อยู่ด้านหน้าของศูนย์การค้าเซ็นทรัลจะเป็นทางขึ้นหมายถึงทางขึ้นบนทางด่วนนะครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณใกล้ๆซอยวัดเราเลยนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ จะเป็นทางลงนะครับอยู่ในด้านฝั่งขาออก ซึ่ง ทางยกระดับนะครับก็จะมีทางสำหรับลงนะตอนนี้ก็ติดตั้งชิ้นส่วนสะพานแล้ว แล้วก็จะค่อยๆลดระดับลงมานะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่จุดที่เริ่มลดระดับเลยนะเดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆ ก็ขยับเข้ามาอีกนะครับตรงนี้ ก็เป็นทางเรียกว่ากำลังลงพื้นถนนนะในด้านฝั่งขาออกนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ก็เสร็จแล้วหน้างานตอนนี้นะครับถ้าที่ผมดูนะเสร็จแล้วแต่ว่า มีการติดตั้งผนังกั้นด้านข้างนะ แล้วก็เตรียมที่จะตีเส้นจราจรนะครับดูแล้วอีกไม่นาน จุดกลับรถตรงนี้นะครับจะเปิดให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะได้ใช้นะครับบริเวณแถวด้านหน้าบิ๊กซีเซ็นทรัลเนี่ยแหละ ตอนนี้ผมขยับมานะครับบริเวณสะพานลอย ฝั่งขาออกด้านหน้าห้างบิ๊กซี ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับเป็นตลาดวิบูลย์วิทย์ 4ด้านนี้ก็เป็นฝั่งขาเข้านะครับเป็นทางขึ้นทางด่วนนะครับ จุดกลับรถนะครับใกล้เสร็จแล้วนะ ก็จะเป็นทางลงด่านนะครับทางขึ้นด่านแล้วก็เป็นจุดกลับรถด้วย ก็หันหลังกลับมานะครับ ด้านขวาก็เป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัล ตอนนี้ผมก็เลยโรงพยาบาลนครธนมานะครับตอนนี้มาเข้าอยู่ที่สัญญาที่1นะครับสัญญาที่1ก็จะเป็นทางยกระดับ ขนาด6ช่องจราจรซ้อนทับตามแนวถนนพระรามที่2ต่อจากช่วงโรงพยาบาลนครธนไปจนถึงด่านแสมดำบางขุนเทียนระยะทาง 6.4 กิโลเมตร ในสัญญาที่1นะครับก็มีกิจการร่วมค้า UNCC วงเงินก่อสร้าง 7,350 ล้านบาท มีด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ2จุดได้แก่ 1 บริเวณถนนพระรามที่ 2 ซอย 84 ด่านแสมดำ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนนพระรามที่ 2 ซอย 60 ใกล้ชุมชนเคหะธนบุรีหรือว่าแถวโลตัสพระราม 2 ความก้าวหน้าในสัญญาที่ 2 นะครับณวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ผลงานทำได้ 67.85% แผนงาน 67.83% เร็วกว่าแผนบวก 0.02% งานก่อสร้างในสัญญาที่1นะครับส่วนใหญ่ที่เห็นตอนนี้ ก็จะเป็น งานเกี่ยวกับการหล่อเสานะครับ วางคาน แล้วก็มีบางช่วงที่ ติดตั้งชิ้นส่วนพื้นสะพานไปแล้ว บริเวณนี้ก็มีการติดตั้งนะครับชิ้นส่วนพื้นสะพานไปได้ยาวมากแล้วนะ ตรงนี้เป็นด่านบริเวณแถวด้านหน้าเคหะธนบุรีนะครับแถวแถวโลตัสพระราม 2สำหรับในฝั่งโลตัสพระราม 2นะหรือว่าทางเข้าเคหะธนบุรีนะครับ จะเป็นฝั่งทางขึ้นทางด่วนนะครับ ส่วนฝั่งกลับกันซึ่งเป็นฝั่งขาเข้าก็จะเป็นทางลงทางด่วน ตรงนี้ยังไม่มีงานก่อสร้าง เป็นทางขึ้นหรือว่าจุดกลับรถนะครับมีการหล่อเสาไว้ ทั้งสองฝั่ง และบริเวณช่วงกลางนะครับก็มีการหล่อเสา เพื่อ ติดตั้งทางยกระดับ งานก่อสร้างในสัญญาที่1นะครับก็จะมีความล่าช้านะ เนื่องมาจากว่า ในช่วงแรกนะครับ ก็มีการล้มประมูลไป ล่าช้าไปปีกว่าเลยนะครับทำให้ในสัญญาที่1รวมถึงสัญญาที่3ด้วยนะ ก็มีปัญหานะครับ สัญญาที่3ก็จะอยู่ตรงช่วงบริเวณแถวๆตั้งแต่สะพานขึงนะ สะพานทศมราชันนะครับไปถึงถนนพระรามที่2ตรงนั้นก็จะล่าช้า แล้วก็มีปัญหาใหญ่ด้วยเนื่องจากเป็นการสร้างทางด่วนซ้อนทับทางด่วนนะครับมีรถวิ่งไปมาก่อสร้างได้ลำบากมากเลย ต้องมีความระมัดระวังอย่างสูง ก็ข้ามถนนกาญจนาภิเษกนะครับหรือว่าถนนวงแหวนมา ตอนนี้ก็เข้าสู่นะครับเขตบางขุนเทียน ในสัญญาที่1นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานหล่อเสาตอม่อนะแต่ก็คืบหน้าไปได้เยอะนะครับ ด้านหน้าผมก็จะเป็นด่านแสมดำแล้วนะครับเป็นด่านที่เชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงนะมอเตอร์เวย์กรมทางหลวงเขาก็จะเริ่มจากบางขุนเทียนนะครับไปจนถึงบ้านแพ้วในช่วงนี้ ในอนาคตก็จะยาวไปถึงแถวปากท่อเลย ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับในสัญญาที่2แล้วก็สัญญาที่1เนื่องจากว่าในสัญญาที่1เขาไปอยู่นอกเมืองนะผมก็เลยวิ่ง ย้อนนะครับจากสัญญาที่2ไปหาสัญญาที่1 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ